สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของจังหวัดน่าน เราไปรวบรวมข้อมูลจากหลายที่เลยครับ ทั้งเว็บท่องเที่ยวใหญ่ ๆ อย่าง Traveloka ทริป ดอท คอม หรือเว็บไทย ๆ ที่เราคุ้นเคยกัน ไปด้วยกันสนุก แล้วก็มีข้อมูลจากการท่องเที่ยวเอง วงใน หรือแม้แต่ Drive Hub ก็มี เป้าหมายก็คือเออกลั่นเอาไฮไลท์เด็ด ๆ กับมุมมองน่าสนใจเกี่ยวกับน่าน มาให้เห็นภาพชัด ๆ กันไปเลย เริ่มกันที่แรกเนี่ยนะครับ ที่นี่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของน่านเลย วัดภูมินทร์ทุกคนน่าจะรู้จักภาพจิตรกรรมฝาผนังเอ่อกระซิบรักบรรลือโลกใช่ไหมครับ ปู่ม่านยาม่าน
อ๋อค่ะ ภาพนั้นดังมากจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวโบสถ์ทรงจตุรมุข อันนี้ก็ถือว่าเอ่อมีเอกลักษณ์มากในศิลปะล้านนา ข้อมูลส่วนใหญ่บอกว่าที่นี่เหมาะมากเลยนะสำหรับคนชอบศิลปะ ชอบประวัติศาสตร์ หรือแม้แต่เห็นว่ามีคนไปขอพรเรื่องความรักกันด้วย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าแค่ความสวยงามของภาพกระซิบรักนะคะ คือเอ่อมันเหมือนเป็นหน้าต่างมองย้อนไปในอดีตเลยค่ะ ภาพนี้มันสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ การแต่งกายของคนสมัยนั้นได้ชัดเจนมากๆ มีข้อมูลบางแหล่งบอกด้วยนะคะว่า เทคนิคการวาดหรือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ในภาพเนี้ย มันบอกถึงอิทธิพลวัฒนธรรมไทยลือที่มีต่อหน้าได้เลย การที่เราได้ไปเห็นของจริง แล้วก็พอเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังไปด้วย มันจะทำให้การไปวัดภูมินทร์มีความหมายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไปถ่ายรูปอย่างเดียว
อ่า เข้าใจเลยครับ คือได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ทีนี้เปลี่ยน feel กันบ้างนะครับ จากวัฒนธรรมไปสู่ธรรมชาติสวยๆ ของน่านกัน เริ่มที่นี่เลย ดอยเสมอดาว
ค่ะ ที่ฮิตมาก
ใช่ครับ แทบทุกแหล่งข้อมูลยกให้เป็นสุดยอดจุดชมวิวเลย ทั้งพระอาทิตย์ขึ้น ทั้งทะเลหมอก ลองนึกภาพตื่นเช้ามาเจอหมอกขาวๆเต็มไปหมด หรือกลางคืนก็นอนดูดาวเต็มฟ้า อืม บรรยากาศคงดีมาก
ๆ จริงค่ะ โรแมนติกมาก แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าน่าจดจำจริง
ๆ แล้วสำหรับสายขับรถเที่ยว สายถ่ายรูปวิวถนนสวยๆ ต้องไม่พลาดถนนหมายเลข สาม
ๆ อ๋อ ถนนลอยฟ้า
ใช่ครับ ถนนลอยฟ้า โดยเฉพาะช่วงที่เป็นโค้งเลข สาม บนเส้น หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ วิวมันจะอลังการมาก เป็นภูเขาสีเขียวๆ ตัดกับถนนโค้งๆ สวยๆ กลายเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตไปแล้ว มีเคล็ดลับจากเว็บท่องเที่ยวด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้รูปสวยแสงดีๆ ให้ไปเช้าๆหน่อย หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆไปเลย
ความน่าสนใจของถนนเส้นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่โค้งเลข สาม ที่คนชอบไปถ่ายรูปกัน แต่มันคือความรู้สึกตอนขับรถจริง ๆ ค่ะ เหมือนเราขับไปตามสันเขาคดเคี้ยวไปมา แล้วบางทีมีหมอกด้วย มันให้ความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนฟ้า สมชื่อถนนลอยฟ้าเลยค่ะ มันต่างจากขับรถชมวิวที่อื่นนะ
ฟังแล้วอยากไปขับรถเล่นเลยครับ อ่ะ ต่อไป ถ้าใครมองหาความสงบ อยากพักผ่อนแบบ slow life จริง ๆ แหล่งข้อมูลหลายที่แนะนำที่นี่เลยครับ หมู่บ้านสปัน
ค่ะ สปัน บรรยากาศดีมาก
เป็นหมู่บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่กลางหุบเขา มีลำธารไหลผ่าน มีนาขั้นบันไดเขียวๆ เหมาะกับการพักผ่อนจริง ๆ จัง ๆ เลยครับ เขาบอกว่าถ้าไปช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่จะสวยเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ อาจจะเจอหมอกตอนเช้าด้วย คลอกเคลียตามภูเขาในหมู่บ้านเลย เสน่ห์ของสปันที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งพูดถึง ไม่ใช่แค่วิวสวยนะคะ แต่เป็นวิถีชีวิตที่ยังเรียบง่ายอยู่ ผู้คนเป็นกันเอง แล้วก็ได้พักโฮมสเตย์ที่ใกล้ชิดธรรมชาติมาก ๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนได้หนีจริง ๆอะค่ะ ต่างจากที่เที่ยวที่อาจจะสะดวกสบายมาก ๆ แต่ก็วุ่นวายหน่อย ที่นี่เลยเหมาะกับคนต้องการความสงบจริง ๆ
ครับผม ฟังดูดีมากเลย ปิดท้ายกันด้วยที่นี่สำหรับสายธรรมชาติแบบเข้มข้น สายผจญภัยหรือสายแคมปิ้ง ต้องยกให้อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเลยครับ
ที่นี่คือสุดยอดเรื่องธรรมชาติของน่านเลยนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าที่นี่คือขุมทรัพย์ทางธรรมชาติเลย มีป่าดิบเขาอุดมสมบูรณ์มาก มีเส้นทางเดินป่าให้ศึกษาธรรมชาติ มีน้ำตกสวยๆ อากาศก็เย็นสบายตลอดปี แล้วที่พิเศษสุดๆเลยคือ มีต้นชมพูภูคา
อ๋อ ดอกไม้หายาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วย จะออกดอกสีชมพูสวยๆ ช่วงกุมภามีนา ข้อมูลจากทททนี่เน้นเลยว่าเหมาะมากสำหรับคนชอบเดินป่า กางเต็นท์ รักธรรมชาติ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงกันนะคะ จะเห็นเลยว่าน่านมีอะไรหลากหลายมากจริง ๆ ตั้งแต่งานศิลปะล้านนาสวยๆ ที่วัดภูมินทร์ที่มาเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้ ไปจนถึงธรรมชาติที่แบบว่า โอ้โห มีหลายรูปแบบมาก ทั้งทะเลหมอกอลังการที่ดอยเสมอดาว ถนนสวยๆ อย่างถนนลอยฟ้าที่ขับรถสนุก วิวสวย หรือจะเป็นความสงบเรียบง่ายที่สปัน แล้วก็ความสมบูรณ์มากๆ ของธรรมชาติที่ดอยภูคา ซึ่งการเลือกไปให้ถูกที่ถูกเวลาอย่างที่ข้อมูลแนะนำมันก็สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ จะได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด
สรุปได้ดีเลยครับ แสดงว่าน่านนี่คือมีครบเลยจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องวัฒนธรรม ธรรมชาติสวยๆ วิถีชีวิตน่าสนใจ ตอบโจทย์นักเดินทางได้หลายสไตล์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นสายอาร์ต สายธรรมชาติ สายถ่ายรูป หรือสายชิลๆที่อยากไปพักผ่อนเฉยๆ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็มีคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า แล้วจริงๆ เสน่ห์หลักหรือหัวใจของน่าน ที่ดึงดูดคนมากมายขนาดนี้ มันคืออะไรกันแน่ จะเป็นภาพกระซิบรักที่โด่งดัง หรือจะเป็นวิวทะเลหมอกที่เห็นแล้วต้องว้าว หรืออาจจะเป็นแค่ความเรียบง่าย ความเนิบช้าของชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆ คำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ และนั่นก็อาจจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างของน่านก็ได้ค่ะ ที่เปิดให้เราไปค้นหาคำตอบในแบบของเราเอง ลองเอาข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไปต่อยอดดูนะคะ